ลบครับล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 บ ลบ
ไปไป
ลบเอาไปต่อนะ
ช้าช้าช้า
กับพบกับช่องทัส ไทยบ้านนะครับมื้อนี้ก็สิพาไป สหกรณ์นะครับเพราะว่าสิไป ซื้อของมากินนะครับเพราะว่าเริ่มสิหิวแล้วครับเลิกงานมายังบ่ทันได้กินอิหยังเลยครับเริ่มสิหิวแล้วเดี๋ยวสิพาทีมงานไปหาเลือกซื้อของอยู่สหกรณ์ครับ แล้วก็สิไปจ่ายเงินค่าสหกรณ์ค้างอยู่ประมาณ100-200นี่แหละครับบ่ได้ค้างหลายครับสิไปจ่ายเขาเจ้านะครับ เดี๋ยวบ่รู้ว่า ไปจั่งใดพาทีมงานไป นำบ่นี่ ไปนำบ่
ไปไป
เดี๋ยว นั่งไกลกันเลยบ่เนาะ ช่วงนี้แฮ่งโควิดอยู่ครับช่วงนี้ โอ้ยบ่ได้หาผ้าปิดจมูกมาเด้อ ไปไปได้ล่ะไปยังไงล่ะซ้อนท้ายกันสิ สหกรณ์ไปสหกรณ์ เดี๋ยวได้ ลบครับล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 บ ลบ
ไปไป
ลบเอาไปต่อนะ
ช้าช้าช้า
ไปไป
ค่อยๆไป
จอดจอด จอดนี่นะ
เอา
เงิน
เต้นเร็วใส่มันเกินไปนางมันยืนเกินมันเจ็บความจำเนี่ยที่ดี เต้นเลยมันก็เต้นเลย เต้นนะลูกรถแห่ส่วนตัว
บดเต็นเลย จะไปไหนจ๊ะ ฮึดฮึดฮึด
เออเออเร็วแดงฟ้อนไหมลูกฟ้อน
โอ้ยืมมอไซค์ในเด้อนี่มีหัวไฟแสงสี
ไปเลย
นี่สากลนะครับเนี่ย สากลหมู่บ้าน นะครับ
เต้นลูกเต้นเต้นไหมลูก
ขาแดนเรานิ่งเลยครับขาแดนเรา
ไม่ได้ขาแดน
ขาแดนนิ่งจัง
ถ่ายวิดีโอไว้นะแม่มันเต้น
ฮึด
ไปบ้าน
มันขันเป็นพยาเอ็นมันเต็มแล้วบ้านนี้
ยืนขึ้น
มาจ่าย ค่าร้านนะครับสากล เส้นไว้รายงวดเหรอ ค่าร้านจักบาทครับ ของเดือนนี้แหละเดือนมีเดือนเดียว วันนี้แม่ค้าด้วยครับอยู่ไกลบ่ได้ต้องห่างจากโควิด เราต้องอยู่ห่างจากแม่ค้า หายใจบอก สากลร้านค้านะครับกี่บาทนะครับ406 บาท406 บาทนะครับ เดี๋ยว จ่ายตังค์แป๊บนึงนะครับ ครับผมเดี๋ยว สิพากันไปร้านค้านะครับมื่อนี้ เลิกงานมื่อนี้เขาร้านค้า2 รอบแล้วครับผม เดี๋ยวจะไป หาซื้อแนวมากินครับกินแรงนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ต้อง โอ้ระวังครับระวังหลายช่วงนี้ไปใส่มาใส่กันยากขนาดน้ำหมู่บ้านก็ยัง ระวังนะครับ น้ำหมู่บ้านเนี่ย รู้ว่าผู้ใดมาจากกรุงเทพแน่ไปสุงสิงกับผู้ใดแน่นะครับก็เลยแบบ ต้องระวังแน่จังหน่อยครับ เพราะว่ามันระบาดกันเร็วนะครับโควิด เดี๋ยวก็ต้อง เขาร้านค้าก็ต้องปิดจมูกนะครับ